คนเรามีปัจจัยสี่ใช่ไหม
ครับ
มา5 6 7 8แล้วแต่ปัจเจกบุคคล นะมีต้องมีโทรศัพท์มีโทรทัศน์แต่ต้นไม้มีปัจจัย6ดินน้ำ
ครับ
แสงแดด
ครับ
อุณหภูมิฤดูกาลฤดูกาล
ครับ
สารอาหารสายพันธุ์โรค
ครับ
เสร็จแล้วมันยังมีอย่างอื่นๆที่จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องเกษตรด้านพืชเนี่ย
เรื่ องเนี้ย เรายังมีเรื่องคุยกันอีกยาวครับเพราะว่าองค์ความรู้ในตัวลุงคิมผมมั่นใจผมเลยเข้ามาช่วยทำช่องเกษตรลุงคิมเพื่อเผยแพร่นี่แหละครับ
โอ้โห เพราะนั้นสิ่งที่ผมค้นพบเนี่ยทฤษฎีใหม่ๆ
ครับ
ไม่ใช่ทฤษฎีใหม่เนี่ยทฤษฎีใหม่ๆ
ครับ
เนี่ย
โอเค
แม้แต่หนึ่งไร่หนึ่งปีหนึ่งครั้ง ได้เท่าไหร่ ใช่ไหมเพราะนั้นได้ครั้งเดียวเหมือนกันเนี่ย แต่จะไม่ได้มากกว่านั้น อย่างที่เปรียบเทียบเมื่อกี้ฝั่งเนี่ยอย่างสำปะหลังอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าคุณได้30 ตัน50 ตันเนี่ยหนึ่งไร่เหมือนกันเนี่ยได้ครั้งเดียวเหมือนกันเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ อีกหลายๆตัวหลายๆอย่าง ที่ผมมองดูล่าสุดนี่มะพร้าว
ยังไงฮะ
นี่ เก็บได้ผลผลิตเนี่ยไร่นึงเนี่ยได้18 ครั้งต้นหนึ่งอ่ะได้18 ครั้ง
ปีหนึ่ง
ต่อปี18 ครั้ง เพราะมะพร้าวนี่ออกจันทร์ทุก20 วัน
ความ นี่ความรู้ใหม่แบบโง่ๆเลยของผม
เพราะเราหมดไป
มะพร้าว
ไม่โง่
โง่ตัวเองไงล่ะ
ไม่โง่ไม่ได้สังเกตเท่านั้น
ใช่
มะพร้าวออกลูก
ครับ
นี่แหละปีนึง18 ครั้ง
20 ครั้งก็ได้ครับ
20 ครั้งหนึ่งจันทร์แล้วมะพร้าววันนี้เนี่ยนะ
ลูกเท่า
ครับ พวงหนึ่งอ่ะพวงหนึ่ง
ครับ
เนี่ยหนึ่งทลายหนึ่งทลาย
จันหนึ่ง เขาเรียกทลายอ่ะ
ทลายหนึ่ง
มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ธรรมชาติเขาทุกออกจันทร์ทุก20 วัน
ไม่งั้นนะ
เข้าใจไหม แล้วมะพร้าวเนี่ยนะมะพร้าวน้ำหอมมากินน้ำเนี่ย
จริง จริง อันนี้ยืนยันได้เพราะผมทำมากับมือ
ก็ครับ
<coughs> มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยคน ตลาดใหญ่สุดอเมริกาเรามาคือจีนเขากินน้ำ
เดี๋ยวนะครับผลไม้เนี่ยมีฤดูกาล
ถูกต้อง
มี
แต่มะพร้าวไม่ใช่
มะพร้าว
เหมือนกันแต่คุณต้องรู้จุดอ่อนนิดเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นิดเดียว
ใช่
คุณจะมีทั้งปีมะพร้าว
พูดเรื่องมะพร้าวนะ
ครับ
เดือนนี้ของปีนี้ขาดน้ำ
ครับ
เดือนนี้ของปีรุ่งขึ้นขาดคอ
ถ้าเดือนนี้ของปีนี้
ปีรุ่งขึ้นได้น้ำได้น้ำ แล้วเดือนเดียวกันในของปีรุ่งขึ้นขาดคอ มันจะไม่ออกจัด นั่นคือตอบสนองข้ามปี
มันข้ามปีเลย
นี่
ครับ
มะพร้าวคือมะพร้าว รู้มะพร้าวให้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล จากมะพร้าวผมมองไปปาล์มน้ำมัน ตระกูลเดียวกันสเปซี่เดียวกัน
ตระกูลเดียวกันครับ
ขอแทรกนิดนึงคิม
เนี่ย
มะพร้าวเนี่ยจะขาดตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา3 เดือนนี้
นี่แหละก็หน้าแล้งไงเรา
ขาดตลาดเหรอครับ
ครับขาดคอ ขาดคอ
อ๋อเพราะว่าปีที่แล้วแล้ง
ไม่ใช่ ปีที่แล้วแรงไม่แรงไม่รู้
อืม
แต่ถ้าหากคุณไม่มีน้ำให้เขาปีที่แล้วปีนี้คุณก็ไม่มี
เอาละอันนี้คราวนี้พูดน้ำอย่างเดียวนะ เพราะนั้นมีนาเมษาคุณให้น้ำแทนที่จะน้ำเดี๋ยวคุณบวกปุ๋ยด้วยได้ไหม ปุ๋ยที่มะพร้าวชอบเลยแมกนีเซียมสังกะสี โซเดียม
แล้วรุ่งขึ้นอีกปีคุณจะได้เลยมีนาเมษาไม่มีขายคอ
นี่แหละ
เทคนิคมันมีอยู่ตรงนี้นิดเดียว
เห็นไหม เมื่อกี้ว่าอะไรดิน น้ำ
ครับ
แสงแดดสารแสงแดดอุณหภูมิฤดูกาลสารอาหารคือปุ๋ยไง เพราะถ้าคุณให้น้ำและน้ำบวกปุ๋ยด้วยได้ไหม ปุ๋ยตัวไหนได้จำนวน16ตัว สำหรับตระกูลมะพร้าวแมกนีเซียมสังกะสีโซเดียม แต่ละอยู่ในน้ำหมักระเบิดเถิดเทิงได้ไหม นี่ไง
น้ำหมักระเบิดเถิดเทิง
น้ำหมักชีวภาพ
นี่คือพวกก้อมแก้มอีกแล้วใช่ไหม
กลมกำซุปเปอร์
นี่คือปุ๋ยผลิตเองกันอีกแล้ว
ใช่ สอนด้วยเขียนหนังสืออีก
ที่สามารถเรียนรู้ได้
ได้
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยนำเสนอกันในโอกาสหน้า
นี่ถึงบอกแล้วไงล่ะ
ทีเด็ดเลยครับทีเด็ดเลย
นี่ไงถึงบอกนี่ไงล่ะ
ความรู้แบบนี้
ถึงบอกว่า มันเยอะมากเลย
เพื่อนๆเกษตรกรน่าจะชอบ
เพราะในที่ผมพูดว่าปัจจัยอ่ะปัจจัยคนเรามีปัจจัย4ใช่ไหม
ครับ ครับ
มา5 6 7 8แล้วแต่ปัจเจกบุคคล นะมีต้องมีโทรศัพท์มีโทรทัศน์แต่ต้นไม้มีปัจจัย6ดินน้ำ
ครับ
แสงแดด
ครับ
อุณหภูมิฤดูกาลฤดูกาล
ครับ
สารอาหารสายพันธุ์โรค6ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาอีก5ตัวตามเสียด้วย
ครับ
เห็นไหม เพราะนั้นทำยังไงการบริหารจัดการ ใช่ไหม
ฟังดู เป็นเรื่อง วิชาการเลยนะ
โอ้โห
ทั้งที่มัน
เราถึงพยายามแปลงภาษาวิชาการมาเป็นภาษาชาวบ้าน
ดูเหมือนแค่การปลูกพืชปลูกไม้ผลอะไร
ทุกอย่าง
จริงๆเรื่องเยอะนะ
มันมีระเบียบขั้นตอนมาแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ เพราะนั้นต้องว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยเกรด A หรือเกรดฟุตบาท เห็นไหม นี่เกรด A หรือเกรดฟุตบาทอีก นี่แหละ ถึงบอกมันต้องมามันเข้ามาเกี่ยวทั้งนั้นเลยเนี่ยคุณจะทำยังไงดีจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เห็นไหม ก็อย่างที่ว่าให้ฟังถ้าคุณจะเรียนจริงๆนะ เรื่องดินเนี่ยภาควิชาปฐพี4 ปี เรื่องน้ำดีวิชาอะไรอุทกศาสตร์หรือไงประมาณนี้นะเนี่ยอีก4 ปี เรื่องไอ้โรคพืชเนี่ยกีตา4 ปี
หรือไม่ก็ มานั่งเรียนรู้จากลุงคิมในคลิปเหล่านี้ในโอกาสต่อๆไป
บำรุงพืชนี่ อย่างหลานสาวเรียนพืชเขตร้อน4 ปีเรื่องพืช
ครับ ครับ
แต่มาที่เราเนี่ยนะวันเดียวจบเลยต้องถามนะเอาเป็นเรื่องๆไป
ครับ
เอาเป็นมะมะไป นี่ไง ยังไงก็แล้วแต่นะ
เรามา คงจะได้มาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
นะโต
ครับ
ผมจัดอายุจะจัดรุ่นคนเนี่ยนะรุ่นคนเนี่ยไม่ได้ดูที่อายุนะดูที่ความคิด ความคิดใหม่ๆเนี่ยแหละคือคนรุ่นใหม่
ครับ
เนี่ย มาที่อายุน้อยๆแต่คิดแบบเก่าๆเนี่ยไม่ใช่ เพราะนั้นเราจัดรุ่นคนเนี่ยจัดที่ความคิดไม่ได้จัดที่อายุ เพราะนั้นอย่างผมเนี่ยจะ80อย่างเงี้ย
ก็ยังคิดนู่นคิดนี่
เห็นไหม
วันยังค่ำเลยเนาะ
นี่แหละ
ไม่หยุดคิด
ถึงบอกคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบ เพราะนั้นที่เราสอนคนเนี่ยตรงนี้ต่างหากเรา ไอ้ที่มึงทำเนี่ยขายได้ไปที่เท่าไหร่ครับที่ล่วงหน้าได้เลย ขายได้เท่าไหร่มันก็รู้ล่วงหน้า รู้แล้วจะได้เท่าไหร่แต่แล้วต้นทุนอะไรคิดไหม
เอามันเอาผลผลิตเป็นที่ตั้งครับ เท่าไหร่
แต่ต้นทุนไม่พูด
ก็ต้องถมเข้าไป
ในขณะเดียวกันแม้แต่ต้นทุนเนี่ยมันต้องลงทุนแน่นอนแต่ลงทุนค่าอะไรเท่าไหร่อย่างไร ไม่เคยคิดกันเลย ก็นี่ไงที่ว่าไงปุ๋ยถูกแต่ใช้ผิด
แค่ไอ้10 ไร่ ไอ้ไร่ละ10 โลเนี่ย
ทำไร่ละ100 โลนี่มัน
คือไร่ละ10 โลเนี่ยมันกินธาตุหลักแค่นี้ ปุ๋ยมี16 ตัว
ทำไงทำไมคนไม่เชื่อล่ะ
นี่แหละปัญหาอยู่ตรงนี้ทำไมถึงไม่เชื่อ
ถ้าพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดานะ
ไม่เชื่อแม้กระทั่งตัวเอง
ครับ
เขาเรียกข้าวกระดูกดำ
ไปแล้ว ก็เลยไม่เชื่อ
ภาษากฎหมายเป็นภาษากฎหมายนะ
ครับ
กมลและสันดาน ภาษากฎหมายเลย นี่แหละ
ถ้าเป็นภาษาพระบอกนอนเนื่อง
ก็ดูใน ก็ว่ากันไป
อยู่ใต้กมลสันดาน
ในพระที่ว่าเนี่ย
นอนเนื่องนิ่งเลย
ศัตรูพืชเนี่ยแมลงศัตรูพืชเนี่ย เข้าสู่ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรง ความเสียหายจะน้อย เข้าสู่พืชที่อ่อนแอการเสียหายจะมาก และความหมายก็คือว่าในต้นที่แข็งแรงเนี่ยมันมีภูมิต้านทาน ศัตรูพืชแพ้ แต่ต้นที่อ่อนแอไม่มีภูมิต้านทานศัตรูพืชเข้าไปขยายพันธุ์แพร่ระบาด
เพราะฉะนั้นถ้า
นี่ไง เพราะฉะนั้นในภูมิต้านทานของพืชเนี่ยคืออันนี้ไอ้ความสมบูรณ์ของพืชคือภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นเลยว่าต้นไม้ถ้าสมบูรณ์แข็งแรงดีๆเนี่ยศัตรูพืชไม่ค่อยวอแวเท่าไหร่ เนี่ย แต่ถ้าต้นที่อ่อนแอเงี้ยเนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นทำไงต้นพืชแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย อาหาร ก็คือปุ๋ย ปุ๋ยมีกี่ตัวกี่อย่างกี่ชนิดกี่ประเภท นี่ไงแยกเลย กี่ตัว16 ตัวนี่ปุ๋ยอย่างเดียวฮอร์โมนวิตามินหลัก เนี่ย กี่ประเภททางใบทางรากชนิดน้ำชนิดแห้ง เนี่ย
เหล่านี้คือความสมบูรณ์ของ
สิ่งที่พืชได้รับ แต่นี้ที่จะทำเนี่ยอันนี้ทำเองหรือซื้อ ทำเองครึ่งหนึ่งซื้อครึ่งหนึ่ง อย่างเมื่อวานพูดเนี่ยไอ้หมงเขาไปงานที่สนามหลวงเนี่ย สอนทำน้ำไส้เดือน
ครับน้ำมูลไส้เดือน
ไส้เดือน
แล้วนะมูลไส้เดือน จากมูลไส้เดือนทำเป็นมูลไส้เดือนซุปเปอร์ได้ไหม
ยังไง
ทำยังไงให้เป็นซุปเปอร์กันไปอีก ให้มันเหนือชั้นไปดูมีพืชเป็นพืชที่เป็นศูนย์กลางเป็นผู้
ให้คุณภาพ ให้ธาตุอาหารมัน
ถูกต้อง
หนักขึ้นไปอีก
ถูกต้อง เพราะนั้นมูลไส้เดือนคือมีแต่มูลไส้เดือน ให้มีมากอะไรที่มันมากกว่ามูลไส้เดือนได้ไหม นี่คือทำไปเป็นซุปเปอร์ ต่อยอดขยายผล
อันนี้มันเป็นเรื่องของ คนชอบคิดชอบเล่นชอบทดลอง
ถูกต้องไหม คิดวิเคราะห์เปรียบเทียบ นี่มันอะไรก็แค่นั้นอยู่แค่นั้นน่ะ เหมือนข้าวเนี่ยทำมันเหนือขึ้นไปได้ไหม
แค่ระดับ มันดีแค่ระดับ
ใช่ไหม เพราะนั้นจากระดับหนึ่งเนี่ยไปหลายๆระดับได้ไหมถาวรได้ไหม นี่อย่างงี้เป็นต้นนี่ไง เพราะนั้นแต่คำพูดบางคำอย่างที่ว่าเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ย ระดับหนึ่งให้มันเหนือขึ้นไปอีกได้ไหม อีกหนึ่งระดับอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เป็นต้นนี่คือเราสอนให้คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจากอะไรเดิมๆธรรมดาธรรมดาให้เป็นซุปเปอร์ ตามความเหมาะสมของพืชนี่ไง สายพันธุ์นี้ต้องการอย่างนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้นยังบอกว่านาข้าวเนี่ย10 กิโลต่อไร่ต่อรุ่น
ครับ
แต่ผักกาดผักคะน้านี่แค่2 กิโลต่อไร่ต่อรุ่น
ไม่เชื่อ ใส่เยอะๆเลย
ตอนนี้มันกินแค่นี้ไอ้ธาตุหลัก ที่เหลือมึงเพิ่มธาตุรองธาตุเสริมเข้าไป เมื่อกี้ยังพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ยแม้แต่นมเนี่ยนะ นมที่มีสารอาหารมากที่สุดคือนมแพะ
ใช่ครับใช่
รองลงมาคือนมควาย
ใช่
รองลงมาคือนมวัว กำลังเช็คกลับไปเนี่ยไอ้นมอูฐไปอยู่ที่ระดับไหน แต่นี่จากนมเนี่ยนะ เอาแค่เป็นอาหารพืช จากนมแพะเนี่ยเป็นโมเลกุลทำไปเป็นโมเลกุลเดียว พอโมเลกุลเดียวนี่ผ่านปากใบได้ลงดินรากกินได้อีกเด้งหนึ่ง ได้2 เด้ง จากเกษตรเมื่อกี้นี่เป็นเกษตรอุตสาหกรรม นมแพะนมแพะนมแพะเนี่ยคุณทำนมแพะพาสเจอร์ไรซ์ ว่ากระทบเย็นอยู่ได้แค่7 วัน แต่ถ้านมแพะบรรจุขวดสุญญากาศอยู่ได้เป็นปีไหม นี่อุตสาหกรรมได้ไหม ทั่วโลกต้องการกินไหม เมื่อกี้พูดถึงมะพร้าวเนี่ยทำน้ำมะพร้าวบรรจุขวดสุญญากาศ คุณใส่ตู้เย็นธรรมดาอยู่ได้เป็นปีไหม ทำไมไม่ทำกันอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรม ใช่ปะแทนที่จะขายมะพร้าวสดๆ ใช่ปะ
ไม่ใช่หน้าที่ของเกษตรกร
ประเทศรัฐบาลผู้นำประเทศต้องส่งเสริมตรงนี้
เกษตรกรก็ไม่คิด
ต้องสร้างสภาต้อง
แต่ฉันมีหน้าที่ปลูก
นี่เพราะคนไทยเราอยู่แค่ตรงนี้ นะเพราะนั้นรวมกลุ่มก็ทำขึ้นมานี่ ใช่ไหม เพราะในบางทีไอ้แง่คิดเล็กๆอย่างเนี้ยมันก็ลงท้ายตรงไหนเนี่ยมันเมื่อราชการเป็นอย่างนี้การเมืองเป็นอย่างนี้ คุณจะไปโทษนักการเมืองไม่ได้ต้องโทษคนเลือก ใช่ไหม
เรื่องไม่มีความรู้
นี่ส่วนหนึ่งละเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคนที่ช่วยคุณได้คือคนในกระจกไหม
เรื่องไปตาม
แล้วหลักการที่ผมพูดเนี่ยผิดตรงไหน ใช่ไหม
ต่อเข้าไหนเนี่ยอาจารย์
น้ำจากปั๊มมาเข้าตรงนี้ น้ำจากปั๊มมานะเข้าตรงนี้นะ
ฮะ
จะได้ก็ออกไปหัวสปริงเกอร์
เอาไปสายเมน
เมนเหมือนอะไรโถหัวสปริงเกอร์ก่อนจะไปสปริงเกอร์ผ่านอะไรมั่ง
เออ
มี main มี sub มีรองกันไปอีกก็ว่ากันไปที่จะไปหัวสปริงเกอร์คือปลายทาง
ครับครับ
ต้นทางน้ำมันโนดเปิดวาล์วนี้นี่วาล์วนี้ใช่ไหม นี่อันนี้ปิดหมดเลยครั้งแรกเนี่ยปิดหมดเลย ปิดหมด ปล่อยน้ำไปก่อนหัวสปริงเกอร์นอดออกแล้วนะ เปิดวาล์วตรงนี้ปุ๋ยเติมเข้าไป แต่นี้มันมีอยู่ว่า พื้นที่ที่สปริงเกอร์ทำงานนั่นน่ะ คุณปลูกอะไร
นี่ผมว่าจะ ลงเปลือก
เผือกละ ตอนนี้ปกติเผือกเนี่ย1 ไร่ คุณสะพายเป้ ใน20 ลิตรใช่ไหม คุณใช้ปุ๋ยใช้กี่เป้ไร่หนึ่ง เอาก่อน ไอ้สปริงเกอร์คุณต้องวางเป็นโซนก่อน
ก็เนี่ยของผมเนี่ยนะ <coughs> สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมไม่สำคัญ
เนี่ยไม่คือที่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าที่ของผมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง50 เมตรยาว100
เอาเป็นว่า กว้าง50 เมตรยาว100 เมตรเป็นโซนเดียวเลยเนี่ยมันไม่ได้
ไม่ได้ก็ใช่เดี๋ยว
ผมก็ต้องแบ่งซอยย่อยๆมา
ก็10ร่อง
เอาเป็นว่า ปั๊มคุณใช้กี่ปั๊มคุณกี่แรงม้า
ปั๊มเนี่ย ผม ยังไม่แน่ใจว่ามัน ผมไม่
นี่คือปัญหาที่คุณจะต้องไปปรับประยุกต์ อย่างของผมเนี่ยนะ ต้นไม้มะม่วงเนี่ยต้นไม้ผลเนี่ย โซนหนึ่ง50 ต้น ต้นหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-6 เมตร50 ต้นเพราะนั้นถ้าไม้ใหญ่ทั่วๆไปก็ประมาณ20 ต้น นะทั่วๆไปนะธรรมชาติที่20 ต้นนั่นหนึ่งโซน นี่แหละ เพราะนั้นเนื้อที่ตรงนี้จะกี่ไร่กี่อะไรไม่สำคัญ แต่จำนวนต้นที่ว่าเดี๋ยวทีนี้ ถ้าผมที่บอกกำลังถามเนี่ย ของคุณแบบเป็นโซนๆแล้วเนี่ยคุณใช้ปุ๋ยเนี่ย กี่เป้คุณใช้สีทางใบเนี่ยกี่เป้ เป้หนึ่งนี่20 ลิตร คุณใส่ปุ๋ยไป20 ซีซีใช่ไหม สมมติถ้าคุณใช้5 เป้ก็คือปุ๋ย250 ซีซี ว่าแล้วคุณก็ปุ๋ย250 ซีซีใส่ไปในนี้ แล้วก็เปิดเข้าไปสำหรับหนึ่งโซน
คือ <coughs> ใส่ไปก่อนแล้วก็เปิดน้ำไปอย่างเงี้ย
ปล่อยน้ำไปก่อนเรียบร้อย สปริงเกอร์พ่นเรียบร้อยแล้ว คุณก็เติมปุ๋ยเข้าไปใส่ไปตรงนี้พอใส่แล้วปิดคุณก็ปิด พอปิดแล้วตอนนี้คุณมาเปิดไล่ลม คุณจะเห็นเลย จนถ้าน้ำออกมาปุ๊บตอนนี้คุณปิดเลย คุณปิดอันนี้ คุณเปิดตรงนี้ก่อน นี่คุณเปิดแล้วนะ นั่นจังหวัด นะ คุณเติมปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็ปิด คุณเปิดน้ำตัวนี้ น้ำจากที่ไปปั๊มเนี่ยไปหูสปริงเกอร์เนี่ย ส่วนหนึ่งจะแบ่งมาที่นี่ ส่วนหนึ่งก็ไปปกติ แต่คุณเปิดวาล์วตัวนี้ส่วนหนึ่งจะมานี่ใช่ไหม มาเนี่ยมาดันตรงนี้มันจะมาชนแค่ตรงนี้ นี่เป็นอากาศ คุณเปิดระบายอากาศ มันจะดันขึ้นมาปู้ออกนี่เลย
ปกติ
แล้วก็ปิด ตอนนี้ไม่มีอากาศละ แต่ถ้าคุณจะปล่อยน้ำยังไหลออกปกติ คุณปล่อยปุ๋ยตัวนี้ครึ่งนึง เนี่ยมันจะดันน้ำตัวนี้ ดันปุ๋ยเนี่ย มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาบวกกับน้ำตัวนี้ไปออกหัวสปริงเกอร์ นะ ผมจะบอกคุณว่า ไปดูของจริงๆคุณทำกับมือเลย แล้วคุณจะรู้เลย แม้แต่แบ่งโซนอย่างเงี้ย คุณอยู่ๆมาบอกผม50 เมตรยาว100 เมตรคุณนี่ไม่ใช่โซนคุณต้องแบ่งอีกโซนละเท่าไหร่อะ
แนะนำว่ามีโอกาสเวลานะ
นี่ก็ถึงบอกอยู่เนี่ย
ได้ดิก็เดี๋ยว
แต่นี้ถ้าคุณแบ่งเป็น4 โซนนะ
ไปที่ไร่กล้อมแกล้มแล้วไปให้สาธิต
คุณแบ่งเป็น4โซนนะ
ให้ดู
คุณวางท่อเรียบร้อยเลย วางยังไงเนี่ย แล้วคุณในโซนละเท่าไหร่คุณเนี่ย คุณจะให้โซนไหน ตัวนี้คุมใน4โซนเลย คุณอยู่ที่เดียวเนี่ย โซนนี้ซ้ายโซนนี้ขวานะโซนหลังซ้ายนะหลังขวานะ นี่คุณได้ทีละ4โซน ผมไม่ได้มา6โซน กูจะทำ10โซนมึงดูอีก เนี่ย เพราะนั้นคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยจากที่ว่าให้ฟังเนี่ย น้ำมาจากปั๊ม ตอนแรกนี่ปิดหมดเลยมาจากปั๊มก่อน เปิดวาล์ว ออกหัวสปริงเกอร์ โซนละกี่ซีซีคำนวณมาเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เห็นไหม พอเสร็จแล้วคุณก็มาไล่ลมคุณจะใช้โซนนี้ คุณก็เปิดไล่ลมโซนนี้ แล้วคุณเปิดไล่ลม ต้องปิดให้หมดก่อน เติมเรียบร้อยแล้วคุณอันเนี่ย แล้วคุณไล่ลม มั่วมาพวกนี้ไม่เกี่ยวเลย มันจะถ้าอากาศออกหมด คุณก็ปล่อยปุ๋ย เห็นไหม เดี๋ยวคุณเปิดตัวนี้แล้ว น้ำที่แบกมาเนี่ย มันมานี่ มันมานี่มาชน ไม่ไปจะมานี่คือมันดันนี่ดัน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 มานี่ดันมานี่ดันมานี่ดันมานี่ผสมกับน้ำตัวนี้ไปออกหัวสปริงก็ โซนนี้เสร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โซนนี้ เติมปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว ไล่ออกได้ครับ ถ้าอากาศก่อนละออกมาแล้ว คุณปล่อยปุ๋ยตัวนี้ น้ำจะดันมาปกติมันดันมานี่ไม่ไปเลย เอาตัวนี้ออก มานี่ เอาตัวนี้ นี่ทีละโซนละโซน ที่บอกคร่าวๆ ถึงบอกนะคุณไม่เห็น ฝึกทำกับมือเลย
ขายใช่ เฮ้ย ทำแล้วเห็นมันก็อยากกินแล้วเนี่ย หิวมาก็มากินของอ่ะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะแม้แต่การวางระบบสปริงเกอร์การขึงท่อเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไอ้หัวแรกแรงหัวกลางออกกลางหัวท้ายออกค่อยใช่ไหม อย่างเงี้ยปล่อยโม่ปุ๋ยไม่ไป เพราะนั้นคุณทำยังไงดีไอ้แถวหนึ่งร่องเขาเรียกว่าหนึ่งร่องหนึ่งร่องเนี่ยสมมติ10 หัว
ย่างยังไง
10 ร่องเลย100 หัวเลย แล้วแรงเท่ากันหมดทั้ง100 หัวเนี่ยปุ๋ยจะไป เพราะวันนี้สูบสปริงเกอร์ทั่วไปวางท่อผิด
<coughs> ก็อย่างของอาจารย์ที่ว่านี่นะอย่างผมสี อย่างที่ว่านี่นะ เดินรอบเลย ใช่ไหมอย่างที่เขา
เนี่ยเผื่อที่7 เดือนแค่ปีหนึ่ง หนึ่งไร่1 ปี1 ครั้งเหมือนกันหมด แต่หนึ่งครั้งที่มึงขายได้มึงได้ขายเท่าไหร่ มึงได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างง่ายๆสำปะหลังเนี่ยนะ1 ปีเหมือนกัน1 รุ่นครั้งเหมือนกันไร่ได้3 ตัน แต่ถ้าทำอันนั้นเทวดาเลี้ยง ฝนตกได้ไม่ตกก็ไม่ได้แต่ถ้าคนเลี้ยงมันได้30 ตันมึงจะเอายังไง เพราะนั้นเผื่อมาการที่ทำทั่วๆไปใน4 เดือนเก็บแล้วตากบตาเสือเล่น หัวเท่ากับปั้นมือ แต่ถ้ามึงเลี้ยงจนจบ7 เดือนเนี่ยหัวนี่2 กิโลเนี่ยโลเท่าไหร่ นี่ไงคนเลี้ยงไม่ใช่เทวดาเลี้ยง เพราะในเทคโนโลยีเครื่องทุนแรงอย่างเงี้ย ยากาสมุนไพรยานอกนี่ไปพร้อมกันเลยทีเดียวเลย
ทำไอ้นี่ก่อน ต่อนี่ก่อนคุณลุงสบาย
ใช่ไหม เห็นไหม
ตัวไหนตกลงเนี่ย จะได้ยกขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวผมเอาตัวเล็กก่อนตัวเล็ก
ตัวโน้นน่ะ พวกนี้จะได้ใส่รถ
แล้วลุงจะเอาไปทำใช้ได้เหรอ
ได้ให้ช่างเขา
ยังไงก็แต่แม้แต่นาเหมือนกันเนี่ย ยังคุยเนี่ยนานต้นทุน เนี่ยค่าปุ๋ยเนี่ยที่มึงทำตามเนี่ยยูเรียสอบสมมติ20 0สอบ2 กระสอบต่อไร่100 กิโล ปีนี้เขาวิจัยข้าวกินปุ๋ยแค่8แค่10 กิโลเท่านั้น เพราะนั้นต้นทุน
เพิ่งคุยกันเนี่ยประเด็นวันนี้เลย ว่า
อย่างที่ว่าเนี่ย
นาไร่ละ10 กิโล
ซื้อปุ๋ยตัวอย่างแนวเราเนี่ยไร่ตกแค่ 3,000 แต่ที่มึงทำทุกวันเนี่ยถึงไร่ 6,000 7,000 ใช่ไหมเพราะนั้นเราหมดไปแค่ต้นทุนที่ศูนย์เปล่าเนี่ย
ตัวเนี้ย
ต้นทุนค่าอะไรค่าปุ๋ยเนี่ยแม้แต่เผือกเหมือนกันเนี่ย
ไม่น่ากลัว
ใช่ไหม
โอเค
โอเค ยกใส่รถเดี๋ยวนี้จะยกขึ้นเลย โต๊ะสีแดง
นี่แหละเอาไงผมว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยได้เยอะในเครื่องมือในการทำงานเนี่ย
เอาไอ้